ประธานของติ่งเซิง ต้องการเปิดตัวเจ้าสาวประธานกรรมการของดีเอสค่อนข้างถูกใจกับลูกสะใภ้ ราคาหุ้นบริษัทติ่งเซิงเพิ่มอย่างรวดเร็วผู้ถือหุ้นให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดวิกฤตก็ผ่านไปแล้ว ดีจังเลยเถ้าแก่หญิง ท่านประธานหญิง เธอเจอกับผู้ปกครองแล้ว ท่านต่อไปก็แต่งงานไม่ใช่เหรอ เป็นของนิตยสารเว่ยยู รูปถ่ายคลิปวิดีโอพวกนั้นก็ให้คนปล่อยออกมา บริษัทเล็กๆอย่างพวกเราไม่ได้มีเรื่องอะไรกับพวกเขานะ ทำไมคิดสั้นจัง ต้องสู้กันด้วยนะ มีคนหนุนหลัง คนสนับสนุนถึงได้กล้าสู้กับพวกเรา พอเธอออกโรงบริษัทย่อยยับก็ล้มละลายแล้วนะ ได้ งั้นปล่อยให้ล้มละลายไปซะนายไปจัดการซะ สวัสดีท่านประธาน ฉันไปก่อนนะ เธอไปทำอะไร เป็นคนที่เข้าใกล้ได้อย่างใกล้ชิดและไม่สนใจสิ่งใดอยู่กับยายจิ้งจอกน้อยไร้การศึกษา ไม่สนใจใครมานาน ไม่นึกว่าแกจะไม่รู้แม้แต่จะ มีเสียงออดอ้อน ท่านประธานครับ กรุณาให้ความสนใจกับคำพูดด้วย จิ้งจอกเจ้าเล่ห์อย่างคุณราคาตกต่ำมาก โอ้แล้วล่ะนี่คือวิธีการพูดจากับแม่ของเธอเหรอ ผมเป็นแบบนี้ตลอดนะครับท่านประธาน พอแล้ว ฉันไม่ได้มาทะเลาะกับเธอ ฉันมา มาดูว่าฉันโกรธจนป่วยหรือไม่ เห็นหรือยังอ่ะเซิ่งใช่ไม่มีขี้เกียจอีก ฉัน ก็มาดูว่าเป็นอะไรไหมเนี่ยสิ ฉันควรจะขอบคุณคุณใช่ไหม ฉันเกิดเสียไม่ต้องปิดบังอะไรกันอีกแล้ว เธอพูดอะไรของเธอ ฉันไม่ได้ทำนะ สี่ปีก่อน บิลโอนธนาคารที่คุณให้มาเป็นของปลอม ห้าล้านไม่ใช่ห้าหมื่น แล้วก็ไม่ใช่ห้าแสน ท่านประธานครับเจียงสือหยามีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณไม่ชอบใจกันแน่ ทำไมต้องใช้วิธีต่ำช้าแบบนี้จัดการกับหล่อนด้วย